ล่นน้ำเล่นลูกโป่งน้ำกันเพื่อนๆค่ำแล้วเล่นได้
วางมันก็จะใหญ่
ดูป้าป๋ากำลังเอาลูกโป่งน้ำ
เอ้ย
วันนี้เราจะเล่นลูกโป่งน้ำกันเยอะๆเลยนะวันนี้นะ โอ้
มันจะล่วงใส่เด็ก
โอ้ระวังนะระวังนะ
สองมือ
ก็ปล่อย
One two
โอ้ไม่ไหวแล้ววะหนักว้าว ว้าว
โอ้
นี่วันนี้เราจะเล่นเยอะๆเลยนะวันนี้เราจัดเต็มเลยลูกโป่งน้ำอันนี้คืออันแรกเองนะเพื่อนๆ อันนึงก็30กว่าลูกเลยนะ รอแป๊บหนึ่ง
เนี่ยได้ครับ
เล่นน้ำคลายร้อนกัน โอ้ระวัง นะอย่าเพิ่งโยนสิลูกให้มันเต็มสระเยอะๆก่อน
อะไรนี่ โคตรแตกก็มี
โอ้ระวังระวังโอ้ดูเพื่อนๆนะวันนี้เราเล่นลูกโป่งน้ำก็แบบจุกๆไปเลย โอ้
เฮ้ยใส่ห่วงยาง
ใส่ห่วงยาง โอ้นาวาบอก
แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ดูสิดูสิดูสิ ดูหนึ่งดู
บานาน่าบุญ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห
เนี่ย
เหนื่อย
หนัก
เราจะเล่นกี่อัน ห้าเลยเหรอ
ใช
ทำไมไม่เล่นจนหมดเลยอะ
่ เย็นดีไหม
ใกล้เต็มแล้วนะมาเล่นได้กันนะ
เพื่อนๆมาเล่นน้ำกับน้องนาวานะใครอยากเล่นมาเล่นด้วยกันนะดู ลูกโป่งน้ำลอยเต็มแล้วเยอะแล้วครับกำลังเยอะเลย
แช่น้ำไว้
<laughs> ถือไม่ไหว ถือไม่ไหวต้องแช่ไว้
เอาไปแช่น้ำให้มันใหญ่ๆแล้วก็เอาค่อยเอาขึ้น
เออยกขึ้น โอ
เพื่อนผมบอ้
ดูมันใหญ่ขึ้นแล้วเพื่อนๆ
กว่าพอก็พอเพื่อนผมบอกว่าอย่าเพิ่งพออย่าเพิ่งพอ
โอ้ ดูลูกโป่งน้ำลูกใหญ่เลย โอ้ดำน้ำแล้วดำน้ำมีเด็กดำน้ำ <laughs> ว้าย
เออใส่น้ำลูกใหญ่แม่
เออถ้าเอาไว้ในน้ำอย่างไงมันจะลูกใหญ่ไงแล้วเราไม่หนักด้วย เอาลูกใหญ่ๆเลยนะ
อย่าให้มันขึ้นมานะ
เพื่อนผมบอกว่าพอพอ
มาลงก่อนอย่าพึ่งให้มันใหญ่ๆเลย โอ้โหกำลังลอยเต็มไปหมดเลยโอ้โหแน่นปึ๊กเลย
เนี่ยเพื่อนดู โอ้ดู
โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก
เพื่อนๆดูลูกโป่งน้ำ
พร้อมยังพอได้ยัง
พอ
อ๋อยกขึ้นแล้วนะ
โอ้ป้าป๋าจะยกขึ้นแล้วนะเพื่อนๆดูนะ
อ๋อ
ว้ายหลุดเลย
หลุดเลย
เพราะมันลูกใหญ่มากเลยไง
นี่คือ
ยัง ใหญ่แล้วโอ้ยเอาลงแล้วลงแล้ว
แบบ
โอ้โห
เดี๋ยวดู
โอ้สบายเลยเนาะ คนที่สบายที่สุด คนที่สบายที่สุดโอ้ คนที่สบายที่สุดโว้ มาช่วยเพื่อนๆเล่นน้ำด้วยหน่อยวะ
มันหนูลอยวาว
เล่นน้ำด้วยเปล่า
เตรียมน้ำไหมครับ
พอยังไม่จับเพิ่งพอนะ
ดูลูกโป่งน้ำอยู่ในสระเราเพื่อนๆ ทำยังไงมันจะเต็มสระโอ้ดูนะ นี่ลูกโป่งน้ำเรา
ห้าถุงสุดท้ายแล้ว
อะไรนะครับ
ห้าถุงสุดท้ายอ่ะ
ใช่5ถุงสุดท้ายแล้ววันนี้เราจะเล่นลูกโป่งน้ำทั้งหมด5ถุงนะเพื่อน
เราใช้ไปกี่ถุง
ๆร้อนๆอย่างนี้ต้องเล่นน้ำแต่รอให้มันแดดร่มดูนะป๊าป๋าจะยกนะ
มาดูนี่ดูนี่ โอ้ยยกขึ้นได้ไหมโอ้ยใกล้ใกล้ไหม
โอ้ ดูเพื่อนๆดูโอ
โอ้ยขึ้นได้เอ้
ยกไหวไหมไหวไหมโอ้
ย ว้า ยกไม่ขึ้นเลย
มันยกไม่ขึ้นนะเพื่อนๆมันหนัก
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ โป่งน้ำเต็มเลย
แต่นัวมาก and then
สุดท้ายแล้วนะ
โอ้ระวังระวัง <laughs> เกือบโดนตัวเอง
เฮ้ยเอาลง
อันนี้เอาขึ้นอันนี้เอาสุดท้ายเอาขึ้น
ป๊าป๋าบอกสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆนะอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะ
มันไม่รั่วเลย
เฮ้ยเอาไปข้างล่างมันจะได้เยอะ เอ้ยเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่าง
โอ้ลูกใหญ่มาก
ศีรษะมีแต่ลูกโป่ง
ดู
เอ้ยเอาไป
เพื่อนดู
เอาไว้ข้างล่าง
เอาไม่เอาป้าเป๋า
โอ้ <laughs> ทำไมเราบีบไม่แตกอ่ะ <laughs> โอ้ดูโหหนักป๊าป๋าบอกหนักมาก
ออกจากพูด
ในสระใหญ่มากเยอะมากเลยในสระนะ
เนี่ยเยอะ นี่มีแต่ลูกโป่งน้ำในนี้เลย
ถึงสุดท้าย หายหรือยัง
เย็นชื่นใจ
ถ้ามันรั่วลูกนึงป้าป๋าก็ปล่อยมันลงนะ
ปล่อยให้มันร่วงเองเลย แต่ถือไหวไหม โอ้เริ่มร่วงแล้วเริ่มร่วงแล้วโอ้ ร่วงหมดแล้ว เรียบร้อย
เติมน้ำก่อนนะครับ
นี่ดู
เติมให้เต็มเลย
โอ้มาเล่นด้วยกันนะเพื่อนๆนะ
ดูที่วันนู้
ร้อนหรือเปล่า
ลอยน้ำได้ยังโอ้นอนแช่สบาย
ถ้าแตกทั้งหมดเนี่ย
โอ้โหเยอะมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยววันนู้ไป อะโวคาโด
<chuckles> อะโวคาโด <chuckles> ไหนโชว์นาวาโชว์บีบลูกโป่งให้เพื่อนดูซิบีบได้ไหม
อะโวคาโด
มานี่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 เอามา
กระโดดอันนี้
ว่า ตู
เฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ทำไมมันไม่แตก <laughs>
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเอาน้ำออกแล้วนาวามาเป่าต่อเล่นต่อได้นะ นี่เย็นชื่นใจคลายร้อนคลายร้อนเพื่อนๆคลายร้อนนะ
โอ้ยอันนี้มันยุบละป่าเอาลงก่อนนะ
โอ้ดูเด็กใช้ห่วงด้วยนะดู
ลมต่อ
อ่ะเป่าลมต่อเป่าลมต่อเติมลมสระเติมลมสระดูว่าป๋าเติมลมสระให้นาวา มันเหมือนจะซึม <laughs> เป่าเอาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้ my god
มา
เด็กก็ลอยไปป้าป๋าก็เป่าเติมลมต่อ <chuckles> อันนี้เติมลมจริงนะเพื่อนได้ยินเสียงไหม <laughs> อ่ะ
กันเลย
ให้พลังให้พลังกันเหนื่อยกันเหนื่อย <laughs> กันเหนื่อย กันเหนื่อย โอ้ <laughs> นาวา อะไรล่ะนาวา
น้ำไม่เต็ม หน้ามืด
หน้ามืดเลยนะ โอ้ ที่บ้านเพื่อนๆร้อนหรือเปล่า มาเล่นน้ำด้วยกันนะ
กี่องศาคอมเมนต์ดูนะ
คอมเมนต์มานะ นาวาบอกบ้านเพื่อนๆร้อนกี่องศา คอมเมนต์บอกนาวาหน่อยนะครับ ที่บ้านนาวาเท่าไหร่วันนี้อะครับ
45.5
45.5 โอ้ ร้อนมาก แต่ตอนนี้คือไม่มีแดดแล้วนะเพื่อนๆเล่นได้ คลายร้อนกัน
แต่ดู
ครับ ทำอะไร
เกือบเจ็ด
โยนอย่างเดียว วู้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 
พ่อป่าดูผมจะทำอันนี้ให้
เย็นสบายเลย
อันนี้มันลูกมันนิ่มนะ เพื่อนๆทำนี่ลูกมันนิ่มๆนะเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายเพราะว่าเราบอกน้ำใส่แตกก็ไม่เป็นไรนะ
แต่ดู
ดูนี่
<chuckles>
ดูนี่
จะดู
นี
ดูนี่
่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
<chuckles> สักหน่อยหมูว่าเกิดสงครามแน่ๆ นั่นไง นั่นไง ว่าแล้วเชียวมันจะเกิดสงครามนั่นไง
ไม่โยนไม่โยน
ไม่โยนมันเจ็บครับลูกไม่โยนใส่กันนะ มันเจ็บอยู่นะเวลาโยนแรงๆน่ะ
ไหนใกล้ลอยน้ำได้ยัง ไหนฝึกลอยน้ำหน่อยไหนมาฝึกลอยน้ำหน่อย
<chuckles> ลูกโป่ง ลูกโป่งน้ำเต็มสระเลย
ผมจะลอยได้เปล่า
โอ้ย อะไรลองโชว์ดูซิลอยได้ไหม ลองดูซิ ลองโชว์ลอยน้ำให้เพื่อนดูซิ โอ้ <laughs> ดูซิ ดูซิได้ไหม
ลอยด้วยส่งนะเป็นหมาได้ปะ
ได้ไหมล่ะ โอ้โห โอ้ นี่เล่นน้ำนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ร้อนเหลือเกิน อยู่แต่ในแอร์ก็ไม่ไหว
มาก
แบบนี้แหละสะใจเด็ก หมูอยากลงไปเล่นจังเลยให้หมูลงไปเล่นบ้างได้ไหม หมูดาวาให้หมูลงไปเล่นบ้างได้ไหม
ได้
โอเค หมูจะลงไปแล้วนะ ลงชุดนี้เลย เอาว่าหมูจะลงไปแล้ว ว้าว อุ้ยลืมอะไรหรือเปล่า เผื่อลืมอะไรในกระเป๋า แล้วว่า นั่งสมาธิ
แล้วแม่ก็ลงไปแล้วโอ้โหไม่รู้ใครสนุกกว่ากัน
ใจ มาเล่นน้ำนะเพื่อนๆนะ
แม่โดนซะแล้ว
พิชา โอ้สนุก นี่ตีตีละตีขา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 
แต่ดู โอ้
บ้านไหนร้อน ซื้อสระว่ายน้ำ
โอ้ยเย็น
มาสระน้ำเล็กมาเล่นได้นะครับ
โอ้ ยยังไม่โดน เพื่อนกันสิ
โอ้
ดูนะ มาดูมาดู ว้า ปิวทำไมไม่แตกอ่ะ โอ้นี่ บีบแตกนะ โอ้เย็นชื่นใจเพื่อนๆ
ก็ปิด แต่ดูวันนี้เป็นหนาม
เย็นชื่นใจโอ้ระวัง โอ
ตกไปนู่นเลย
้ เพื่อนๆมานะอยากเล่นกับเราไหมมาเล่นกับเรานะเล่นน้ำนะ
แต่ดู วาง
โอ้ แล้วตีขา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  มุดมาอะไรข้างล่างมาเอาอะไร มาเอาลูกโป่ง
<laughs> สนุกใหญ่เลยแม่กับลูก โอ้มาได้นะใครอยู่ใกล้ มา
มาทำอะไร มุดเอาอะไร
ถ้าเอา
ใครอยู่ใกล้มาเล่นได้นะมีพื้นที่ว่างหรือเปล่า
อุ้ย นี่ เล่นน้ำกันดูดูดูหมุดจะทำนี้ให้ดู ดูนะ เอาสีอะไรดีเอาสีเหลือง
โอ้
สีเหลืองกับสีแดงหนึ่งสอง โอ้
สีเหลืองสีแดงชนะแต่ดู
มาของนาวาโอ้ โอ้ my god
สีฟ้ากับสีเหลืองอันไหนจะชนะ
อันไหน เสมอกัน
ไม่ สีฟ้าชนะเพราะสีเหลืองแตกแล้ว
แล้วสีเหลืองแตกแล้วนาวายนออกข้างนอกนะมันก็หล่นแตกสิ
แต่ดูผมจะเก็บลูกโป่งเยอะที่สุดที่ผมทำได้
เก็บเอาเยอะเก็บเอาเยอะที่สุดมุดน้ำเก็บ โป่ง ได้กี่ลูก <laughs> หมูใส่ช่วยหมูใส่ช่วยไหม <laughs> ดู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 เพื่อนๆดู เอาใส่ข้างหลังด้วยใส่ข้างหลังด้วย
ใช่
ได้อีกไหมได้อีกไหมเอาใส่ได้อีกไหม ได้กี่ลูกแล้วกี่ลูกแล้วนับหรือเปล่า
เยอะมาก
เอาใส่ช่วยใส่ช่วยข้างหลังสองอันสองอันได้ไหม
ผมจะลอยเปล่า
ผมจะลอยได้ไหมอ่ะลองดูสิ ลอยไหม คิดได้เนาะ
เฮ้ยแต่ดู
โอ้มันติดอยู่ในขา โอ้นั่งสัก ผู้ใหญ่ก็ลอยได้นะเนี่ย
แต่ดู
ผู้ใหญ่ก็ลอยได้
แต่ดู ตอนที่ใต้น้ำ
ใครตด
ผม
ว้าย
ตดใต้น้ำ
ตดใต้น้ำโอ้ยมีตดใต้น้ำด้วยทีนี้เพื่อนๆเอ้ย มีเด็กแอบตดใต้น้ำมันจะมีกลิ่นไหมเนี่ย มันจะมีกลิ่นไหม มีกลิ่นไหม
ไม่มี แต่ดู ผมที่เล็กที่สุดใน
ในสระ นี่ไงอันนี้ก็เล็กนี่ ลูกโป่งที่เล็กที่สุดในสระ
นี่คืออันที่เล็กที่สุด
ใช่ โอ้ อะไรลูกโป่งลูกโป่งอยู่ที่ตูดไอ้ยออกไหมออกแล้ว มันไปติดตูดเลย เย็นอยากนอนอยู่งี้เนาะก็จะเย็นดีเนาะ นาวานอนเหมือนแม่ได้ไหม
ไม่รู้
นอนได้ไหมนอนเหมือนแม่น่ะ
อากาศกำลังค่ำนะ
เพื่อนเวียนหัวไหม
อ้าว
เนี่ยกับลูกเล่นน้ำ
อุ้ย
สนุกใหญ่เลย
บีบเบาๆเองแตกอะว่า
แบบไหน
เมื่อกี้บูบีบแค่แบบเบาๆแบบทำแบบเนี้ย อุ้ยแต่ลูกนี้หนา เนี่ย ไอ้ของนาวาทำไมไม่แตก
แต่ดู วิธีการโยนหัว แต่ถ้าอย่างเงี้ย
เออ
อ้าวโยนไปแต่ก็ แบบงดเจ้าเลยอ่ะ
อุ้ย โอ้ป้าป๋าตัวแห้งแล้วว่ะป้าป๋าว่าป้าป๋ายังมาเล่นละป้าป๋าว่า บอกเพื่อนๆที่ bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye ไหม bye bye ขอเล่นน้ำต่อก่อน เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันนะ โอ้ย
บ๊ายบายก่อนนะครับ
bye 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 เพื่อนหน่อย bye bye ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย